สวัสดีครับ ผมโต้งไนท์ติ้งเกลนะครับ วันนี้ก็จะพาพี่ไปเยี่ยมผู้กักตัวที่กลับมาจาก ต่างจังหวัดนะครับ ที่จะกลับมาจากกรุงเทพนะครับ ก็จะไปเยี่ยมกันว่าการมาอยู่เขาจะเป็นยังไงนะครับ หมู่บ้านนะครับ ถ้าส่วนมากคนที่กลับมาต่างจังหวัดนะครับ ถ้าอยู่บ้านหลายๆคน ไม่มีที่กักตัวก็ ผู้ใหญ่บ้านก็จะให้ไปกักตัวอยู่ทุ่งนานะครับ
ปลอดภัยไว้ก่อนครับอยู่ทุ่งนา
ปลอดภัยไว้ก่อน
สบายใจที่สุดนะครับ อันนี้
เพราะว่า
ของโต้งนี่กักมากี่วันโต้งเป็นเดือนหนึ่ง
น่าจะ เดือนหนึ่งแล้วฮะตอนนี้เดือนหนึ่งแล้วก็
นี่น้องชายก็หยุดงานมา1 เดือนแล้วนะครับ
ว่างงานครับช่วงนี้อยากเล่นดนตรีแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้ว
นี่แล้วก็มาถึงทุ่งนาแล้วนะครับบรรยากาศทุ่งนา อันนี้เป็นทุ่งนาของทุ่งนา <laughs> ทุ่งนาวะนะทุ่งนาของป้าและป้า
ติดกันครับติดกัน
ติดกันกับทุ่งนาของผมนะ
เป็นเขต อีกหนึ่งหมู่บ้านนะครับเป็นบ้านขาว แต่อยู่ในตำบลเดียวกัน
นี่ทุ่งนาของผมมันก็จะติดวัด
สังเกตง่ายๆวัดติดทุ่งนาครับ
ครับแต่ก่อนวัด <laughs> นี้ก็เป็นป่าช้ามาก่อนครับ เวลามานอนทุ่งนาดึกๆก็จะร้อนๆหน่อยครับนี่เราถึงแล้ว จอดรถไซด์บัตรนี่
สวัสดีละ
ถึงแล้วนะครับทุ่งนาโอ้อยู่กันเป็นแบบครอบครัวอบอุ่นทันที
เป็นพระเอกมิวสิกแล้วบาดนี้
สวัสดีครับผมสวัสดีสวัสดี
ว้าย ผมนี่ละพระเอกมิวสิกนี่ของแท้นี่
จะคนเนี่ยมันอยู่นี่
หา
ฮะ
หนัง
คน
ใครสิพ้นโทษแล้ว
จังมือแล้ว
ฮะ
จังมือแล้ว
ใกล้สิพ้นโทษแล้ว
ใครสิพ้นโทษแล้ว
เดี๋ยวเอามาอีกก็ได้นะ
เบิ่งดูหัวหน้ากินเป็นบ่ในหม้อนั่นเปิดเบิ่งดู
ของแท้
ของแท้บ่ได้หม้อเนี่ยเปิดเบิ่งดู
หมกปลาจิ้ว
ว้ายเบิ่งดูเปิดเบิ่งก่อนหน่อย
ของแท้
โอ้ต้มปลา
หมกปลา
มันเป็นต้มแล้วมันแห้งต้ม
มันแห้งแล้วต้นเนี่ยน้ำนะ
อีสานอินดี้ ไอ้ทำอีสานอินดี้
ไอ้เจ๊เขาที่ไหนก่อน
ฮะ
เขาที่ไหนก่อน
มาแต่30
30วันนี้อะไรวันนี้วันที่6อาทิตย์หนึ่ง
วันที่12ก็ออกแล้วมา
ฮะ
12 13เหรอ
สามนี่มื้อเช้าเลยคือ ไปแล้ว คุณละ
<laughs>
มาอยู่แล้ว เงี้ยหมด
อยู่นี่ละ
เสียงน้อยนี่แล้ว เสียงหน้าอยู่นี่
นอนอัดกัน โอ้ เถียงไหม
เดียว บอกว่าเดี๋ยวของอบตมาต้องเอาขามันมาสั่น
เอาเต้นมาทำไม
ไม่รอด
ผู้สาวขี่รถไกล อันนี้ฟืนเนาะ
อาบน้ำลง
ตัดออกตัดไม่เลย <laughs> ตัดฟืนตัดยังไว้แทนก่อไฟเนาะ นะครับนี่ก็เป็นวิถีชีวิตนะครับ มาถึงบ้านแล้วก็ต้องมากักตัวนะครับ ก็อยู่กัน5 คน 6 คน ในเถียงนา น้อยๆเถียงนี้นะครับ <laughs>
ให้ดูเลย
พี่เสือ ตะปูออก ของ ภาษาไทยเอิ่นว่าหยัง
ของภาษาไทยเอิ้นหยังก็แต่รอบบ่
รอบมุสุม
ของนี่แหละ
นี่ก็
ของภาษาไทยเอิ้นหยังของ
เป็นอาหารนะครับ อาหารกักตุน
มีแต่ตัวน้อยๆด้วย
เอาไว้กิน เอาไว้ทำอาหารกินนะครับโอ้โหได้ปลาเยอะแยะเลย ปลาก็นี่แหละครับ มีสระน้ำ2 สระนะครับ อาหารการกินไม่ขาดแน่นอนนะครับ แต่ก็จะลำบากหน่อยเพราะว่า ต้องอยู่ด้วยกันหลายคนนะครับ ต้องอยู่ด้วยกันหลายคนในเถียงนานะครับ
อันนี้ไม่ใช่คนป่วยนะครับ นี่ไม่ใช่คนป่วยเป็นคนที่เดินทางมาจาก
ต่างจังหวัด
กรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัด มีกลุ่มกรุงเทพต่างจังหวัด กลุ่มที่เดินทางมาจากต่างประเทศ แล้วก็ นี่แหละครับ3 กลุ่ม เป็นกลุ่มที่กักตัวดูอาการนะครับ ครบ14 วันก็จะกลับเข้าหมู่บ้านได้ ไอ้เก๋ไปไหนมาอย่างปีเลย
พูดหลายปีแล้ว
เพื่อนได้กลับมาช่วงนี้
ฮะ
เพื่อนได้กลับมาช่วงโควิดพอปิดเบิร์ดมาครับ
คันบ่โควิดก็บ่ได้มาบ้าน
พอ6 ปีวะ
6
ป้าตัว
ก็อ้วนขึ้น
คันบ่โควิดก็บ่ได้มาบ้าน
อ้วนขึ้นนี่ไอ้เก๋ส่งอ้วนขึ้น
มันมาอ้วนอยู่ช่วงนี้แล้วนี่อยู่นี่ละ
ได้กินกับนอนนะเต้
ได้กินกับนอน
ไม่ได้ไข่ด้วย
มีใบรับรองแพทย์มาให้พร้อม
ว่าถ้าจะใครกันตีน้ำกันเบิร์ดนี่แหละนี่นอนน้ำกัน
มันสิไข่น้ำอากาศมันร้อนนี่ มันร้อนมันเอามัน คือในบ้านเนี่ย
ไข่น้ำ
ไข่แดดนี่นะ
ไข่แดด อันนี้พี่โก
นี่ละ
เชฟ
พระเอกอินดี้นี่ของข้า
เชฟโก
เชฟโกนี่เรากำลัง
หนึ่งเขา
หนึ่งเขาครับหนึ่งเขาตอนนี้
ไอ้แต่ละมือมันเนี่ยมาอยู่นี่กู
เห็นย่างไปเทียงกันเทียงนี่ซาปุ้งซาปลาโน่นนี่แล้ว ไปงั้นแล้ว
ไปใช้ไก่มาได้
ไปใช้ไก่ไว้
โอ้14 มือเอา
เลี้ยงง่วงให้เขาความ
อยู่นี่
ว่าเขาเสียง่วงผูกไว้นี่เลี้ยงให้เขาพร้อมเนาะ
โอ้เพราะว่าทำงานมากเลยต้องมีแนวมาแลกเปลี่ยนนะตรงไหนแล้วมันทำงานเลย เพราะว่า ย้อนมาขันท่อนฟืนแล้วต้องมีขวดไงมากละ
<laughs> อันนี้พี่แม็กครับพี่แม็ก <laughs> กำลังเห็นอย่างอยู่ครับ
เมืองหนังครับเมืองหนัง
โอ้ก็มีไฟใส่พอนะ
มี
ต่อจากรถแบบ
พุ่นแล้ววัดพุ่นแล้ว
<laughs> โอ้ อันนี้คือปลั๊กไฟที่ไปต่อ ไปขอหลวงพ่อต่อมาจากวัด โอ้ก็ยังดีที่มีปลั๊กเนาะไอ้เนาะ
ใครอยู่มีไฟใส่อยู่
ทุ่งนาผมกับบ่มีไฟบ่หยังแน่นะ นอนอะไรครับบัดนี้แบ่งกันนอนอะไร
นี่เนี่ยทั้งเต็นท์เนี่ยทั้งเนี่ยหมดแล้ว
ข้างล่างสักคนครับ
สาม
ข้างล่างสาม
เสียเข้ามาแล้วเสียเข้ามาแล้ว
ล่าง3คนนะครับข้างล่าง3คน ข้างบนอีกนะครับ ข้างบนน่าจะ3คนนะครับ เพราะว่า มีทั้งหมด6คนนะครับ ก็นี่ครับ จากเถียงนาโล่งๆว่างๆนะครับก็ปรับเปลี่ยนเป็นที่อยู่ชั่วคราวนะครับ <laughs>
มันป่าไม่ใช่พวกป่าเจ๋ง
นี่ก็เป็นเสบียงนะครับเสบียง อาหารการกินเสบียงนะครับ บ้านๆนะครับบ้านๆ ก็อยู่กินสบายดีครับอยู่ กักตัวอยู่ทุ่งนาอยู่สบายดีครับเพราะว่า อาหารการกินไม่ขาดเลยครับก็
ส่งเนาะมีแต่หาเสบียง
เวลาหิวเวลาอะไรก็มี หนองน้ำนะครับมีปลาอยู่ในน้ำนะครับก็ หาปลากันนะครับเอาแถวนี้เอานะครับ จะมีสองฝั่งนะครับสระน้ำตรงนี้แล้วก็
ตายนะ
ฝั่งหนึ่งก็
ชิ้นแข็งไปโดนด้วย
นี่ครับสระอีกฝั่งหนึ่งก็อยู่ตรงนั้น
เสียล็อกมันลงน้ำตายน้ำไปมันไม่กินน้ำ
ตัวนึงลงน้ำกล้วยตัวนั้นเที่ยวอยู่กูลุมเยอะ
อาการทุกคนก็ไม่มีไข้ทุกคนนะครับเอ้ยบอยกะกักน้ำเพิ่นบ่
บ่เดี๋ยวออกไม่เกียไกล
น้องเกียร์ไกลนะ
เอาทำการถ่ายมิวสิกวิดีโอมื้อนี้
เบิ่งเลย มึงเห็นรถ
มึงเตรียมทะเบิ่งเลย วิดีโอมิวสิกเพลงใหม่
มาร่วมกันไล่ตัว คนอีกละ
โควิดซ่าจังว่ากันเพลงใหม่
เพลงใหม่ แต่งเพลงมา
ถือทานมา3ก้อนทานเบิด
ส่งผมไอโกตัดให้ ไอโกตัดให้
นี่แหละสร้างตัวกิน
ทางโก
สร้างโกตัดให้
ถ่ายเอารอบหัวเลย
โอ้เท่เท่ นี่ก็เป็นบรรยากาศ การใช้ชีวิตนะครับ พี่ๆที่กลับมาจากต่างจังหวัดนะครับก็ต้องมากักตัว
คุณหมอมาให้
อยู่ทุ่งนาครับอยู่บ้านนอกนี่แหละครับอยู่ทุ่งนาเรา ก็มีสถานที่รองรับนะครับเป็นทุ่งนา
เออ
นี่มา
หวานไปห้าง
หัวน้ำหวานเนี่ยนะหัวน้ำหวานนี่เนี่ย
มาลงมาลงน้ำ
14 วันนะครับ 14 วัน
ห้างนิ่มเหรอ
โอ้ยหัวน้ำหวานนั่นแหละว่าไม่ห้างมันหัวมัน
ใกล้จะเป็นไทยแล้ว
ใกล้จะเป็นไทยแล้ว
แล้ว
อ้าว
แต่ละคนก็ไม่มีอาการไข้ไม่มีอาการอะไรนะครับแข็งแรงดีนะครับนี่ คุณนะ โอ้แข็งแรงดีแสดงว่าไม่มีไข่ด้วยเนี่ย
มีใคร
<laughs> กลับบ้านได้แล้วพี่เสือนี่ตรงว่านี่ <laughs> นี่ก็
ในก้อนมูเลยแล้ว
เป็นราวตากผ้านะครับราวตากผ้า <laughs> ราวตากผ้า
ไทยลิงเนี่ย มันมีลิงเนี่ยไปไทยไหนเขาเจ้า
<laughs> ปิดได้อยู่ปิดได้อยู่ ราวตากผ้านะ
อยู่แบบ
อันนี้คนไทยไปมันไม่ลงคนตัดฟืนนั่น
<laughs>
คนตัดฟืนมันรุ่น
ไข่เก่าบ่มีแล้วมันขาดบ่
แล้วพอดีแล้วจังว่าเขาไปเอาเนี่ยพอดีเลย
บ่มีเด้ทางเตียงนะเตียงอยู่บ้านดูนะ
สายไข่ตับข้อว่าน้ำบัตร
นี่ครับราวตากผ้านะครับก็ การมาอยู่ก็นี่ครับง่ายๆนะครับคนอีสานอยู่ที่ไหนก็ไม่ลำบากครับ อยู่ที่ไหนก็ไม่ลำบากครับอยู่ได้หมดนะครับขอแค่มี อาหารการกินนะครับตามธรรมชาตินะครับ สภาพแวดล้อมธรรมชาตินะครับสมบูรณ์แบบก็ อยู่ได้หมดนะครับคนอีสาน นี่ครับบรรยากาศทุ่งนานะครับ บรรยากาศทุ่งนายามเย็นนะครับตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงนะครับ 17 นาฬิกา กว่าๆนี่แหละฮะประมาณนี้ ทุ่งนานะครับตอนนี้ก็ ยังไม่มี การดำนายังไม่มีการปลูกข้าวยังไม่มีอะไรอยู่ครับทุ่งนาก็ยัง เป็นพื้นนาเปล่าๆอยู่ครับ <coughs> เขียวชอุ่มสวยงามมากครับ นี่ครับก็ เป็นวิถีชีวิตนะครับ พี่ๆที่กลับมาจากต่างจังหวัดนะครับที่มากักตัว 14 วันนะครับ ก็อยู่กันสบายดีครับแต่ก็จะบ่นๆว่าเบื่อหน่อยเพราะว่าไม่ได้ออกไปไหนสักที <laughs> เพราะว่าต้องอยู่นี่ครับอยู่แถวๆนี้นะครับแถวๆทุ่งนา ก็ไม่ได้ออกไปไหนไกลครับเพราะว่า มันเป็นหน้าที่นะครับพูดง่ายๆก็คือมันต้องทำเป็นหน้าที่เพราะว่าเรากลับมาจาก ต่างจังหวัดนะครับต้องดูแลตัวเองนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเองแล้วก็คนอื่นด้วยครับ พี่ๆเขาน่ารักมากครับ เนี่ยคนอีสานน่ารักทุกคน อยู่ทุ่งนาก็เคยทำ EP กลับบ้านไปนะครับ EP 1เลยนะครับ ที่กลับบ้านแล้วก็ถ่ายบรรยากาศทุ่งนาให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็มันก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับก็ เนี่ยครับก็มีพวก ไม้แล้วก็ฟืนนะครับ
ไปได้มาตากไว้นี่นะ
<laughs> ใช่แล้วเนี่ย เป็นที่ตากชั่วคราว <laughs> โอ้เฮ็ดงานดีเลยพี่เสือเฮา <laughs> ดูงานอีหลีเลย นี่ก็เป็นวิถีชาวบ้านนะครับ ที่ พี่ๆมากักตัวก็อยู่กันสบายดีมากนะครับ ก็มีความสุขดีทุกคนนะครับ ก็จะมีเบื่อๆหน่อยนิดนึงเพราะว่าไม่ได้ออกไปไหนนะครับ แต่ก็อยู่สบายดีนะครับ อยู่สบายดี ก็ เป็นกำลังใจให้พี่ๆครับ <laughs> อีกไม่กี่วันก็จะได้ใช้ชีวิตปกติแล้วนะครับ ที่พี่ๆก็มาอยู่ ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์แล้วครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ครับ ก็ เห็นพี่บอกว่า พี่ๆบอกว่าจะออกวันที่13นะครับ ก็ครบกำหนดกักตัวแล้วนะครับ ก็ สู้ๆครับพี่ทุกคน <laughs>